ตอบสื่อครั้งแรก มิ้นต์ ชาลิดา ขอโทษยอมรับผิดคิดน้อย ขอให้สิ่งนี้เป็นบทเรียน สำหรับนางเอกสาว มิ้นต์ ชาลิดา วิจิตรวงศ์ทองออกสื่อครั้งแรก หลังมีดราม่าแก๊งสี่นางเอกมอม้าทำคอนเทนต์เมาท์มอยจนเกิดงามโดนทัวร์ลงหนัก นอกจากนี้ยังอัปเดตความรัก สิบเอ็ด ปีกับแฟนหนุ่มภูผา ตอบชัดยังไม่คิดเรื่องแต่งเพราะยังสนุกกับการทำงาน ถ้าแต่งงานก็ต้องมีลูก ก็จะทำงานไม่ได้ แต่ในตอนนี้ก็มีความสุขที่ได้เล่นกับหลานๆค่ะ เรื่องดราม่ามิ้นได้เผยว่าตอนแรกตกใจที่เป็นข่าวดราม่าขึ้นมา ได้อ่านข้อความเข้าไปเช็คทวิตเตอร์ต่างๆ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษที่เป็นคอนเทนต์เราคิดน้อยไป ไม่คิดว่าจะมีการเกี่ยวโยงพาดบุคคล เป็นความผิดพลาด เป็นคอนเทนต์ที่เราไม่ระมัดระวัง ด้วยรายการต้องถามตอบ ก็จะมีคำถามที่เป็นดราม่าอยู่สองคำถาม แต่มิ้นไม่ได้รับคำถามนั้น ก็เป็นการคุยกันในกลุ่มเพื่อนหญิง เลยมีการเล่าไปถึงเหตุการณ์นั้นๆที่ตัวเองเคยผ่านมา ถือว่าเป็นครั้งนี้เป็นบทเรียนให้เราละกันค่ะ เพราะว่าเราทำผิดไปแล้วก็ขอโทษและระมัดระวังมากกว่านี้ เราไม่มีเจตนาพาดพิงหรือทำร้ายผู้ใด รู้สึกไม่ได้ รู้สึกแย่มาก ในวันนั้นก็เครียดมากค่ะ